กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่ง กราบคารวะครูทุกท่าน เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ กิเลสมันบอกว่าอ๋อเดี๋ยวแนะนำตัวก่อน ชื่อทางธรรมเย็นน้อมพุทธชื่อจิ๋วค่ะ นวลนภา ยุคันตพรพงศ์ตอนนี้อยู่นอกสถานที่จริงๆนะคะ เอ่อ เป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรีเข้าปีที่เจ็ด แล้วก็ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยคณะพุทธศาสตร์สาขาพระไตรปิฎก ตอนนี้ก็อยู่ที่มจรวังน้อยค่ะ อยู่ที่หอวิปัสสนานะคะ ตอนนี้มาเข้าปฏิบัติธรรมคอร์สห้าวันค่ะ แต่เราเข้าพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วก็กิเลสมันบอกว่าเมื่อย คือมันไม่ใช่ยกมือแค่ทางนู้น แต่มันไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ขาตั้งกล้องอ่ะ ก่อนที่จะออกมาจากพื้นที่ก็คือขาหัก คอหัก โอ้คิดถึงมันมากเลย เพราะว่าตอนนี้เราจะต้องแบบว่าถือให้นิ่งใช้มือ <laughs> ระหว่างรออาเสาเล่า มันก็บอกว่า โอ้มันเมื่อย มันเมื่อย แกปิดไปก่อนเถอะ แต่ว่าไม่เป็นไร นี่แหละ ระหว่างนี้เราก็ได้ฟังอาเสาไป เรารู้สึกว่ามีเหตุการณ์ร่วมจากอาเสาถึงแม้ไม่ได้ไปอยู่ด้วยเนี่ย เรื่องการกินนี่มันสำคัญจริงๆ แล้วมันก็เราอะเราทำมาเยอะไง เราบินไปนู่นไปนี่เพื่อจะหาของกินอร่อยเลยแหละ ไม่ใช่แค่ขับข้ามจังหวัดนะ แต่วันเนี้ยวันนี้ที่มาส่งก็คือว่าจากการที่เราเปลี่ยนมาถึงตอนนี้ มันไม่ได้กลัวเลยว่าเรื่องของอาหารการกิน คือก่อนออกจากนอกออกจากพื้นที่อ่ะแม่แม่โอ้โหตัดมีกล้วยเต็มเลยกล้วยสุกเอาจิ้วจิ้วเอาไปตอนแรกเรากะว่าจะไม่เอาอะไรมาเลย เพราะว่าเราบอกแล้วว่ามาที่นี่เนี่ยถึงแม้จะไม่มีอาหารมังสวิรัติแต่มีข้าวและผลไม้เราก็อยู่ได้ แต่แม่ก็เป็นห่วงอ่ะถ้างั้นเอามาเพื่อแม่หน่อยละกัน กล้วยน้ำว้าที่สุกคาต้นมะยมลูกว่า แล้วยังมียังกังวลไปอย่างนั้นอีกว่าแม่บอกเดี๋ยวแกไม่มีน้ำสมุนไพรเอาเป็นใบย่านางไป แม่ก็ไปเก็บมาให้แล้วก็เด็ดเป็นใบ แม่ก็บอกว่าเนี่ยถนอมไว้ใบไม้ด้วยกันเนี่ย ก็ไปเด็ดเอาใบบัวสวรรค์ที่ใหญ่อะแล้วก็หุ้มมาให้อย่างดีเลย ปรากฏว่าพอมาถึงพื้นที่ จริงๆอ่ะอยากจะเอาอะไรมามากกว่านั้น แต่ว่ามันเข้าพื้นที่ช่วงบ่าย เราก็เลยคิดว่าคงไม่ได้ถวายครูบาอาจารย์ ปรากฏว่าพอมาถึงน้องที่เป็นเจ้าเอ่อผู้ที่ดูสถานที่ เราก็ยกให้น้องว่าเออไปแบ่งแบ่งใช่ไหมคะ บางอันมีสองเราก็แบ่งไปสอง ปรากฏว่าน้องบอกว่าพระท่านน่ะยังสามารถที่เพราะว่ากล้วยหามแบบนี้ดีมากเลย พระท่านอาพาธมีเกี่ยวกับโรคกระเพาะ โอ้ไปไปถวายไว้ได้ แล้วท่านก็เก็บไว้ โอ้ใจที่ว่าจะเอามาเป็นเสบียงของตัวเองอ่ะ มันยกให้ทั้งถุงเลย แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไร เราอ่ะได้เอาไปใจเราดักหน้าได้ ก็จริงๆนะเช้านี้ไปเดินรอบสวนน่ะ มีเอ่อเขาเรียกอะไรนะ มันเป็นดอกขาวๆ แล้วก็เอาไปคือมันมีเขามีสวนสมุนไพร แล้วก็ไอแต่เราเก็บเฉพาะดอกที่ ที่เป็นเป็นหล่นที่ที่พื้นเราก็เอามาลวกไว้เป็นอาหารได้แค่นี้เราก็สุขใจเลยบอกว่าตอนนี้เราขอล้างกิเลสในตัวที่ว่าแม้แต่กลัวกังวลหวั่นไหวในอนาคตว่าจะไม่มีกินน่ะแต่ว่ามันได้ส่วนหมัดกิเลสกลับมาอ่านใจก็ทำให้เราสละแบ่งปันได้แม้ว่าตอนนี้จะไม่มีกล้วยหรืออ๋อยังแอบขยักเอามายอมไว้หนึ่งถุง <laughs> เพราะว่าเผื่อว่าเอาไว้เอาไว้ยามที่มันไม่มีอะไรจริงๆก็เลยมาส่งการบ้านนะคะว่าได้สละแบ่งปันแล้วก็ไม่กลัวกังวลต่ออนาคตเราก็จะได้เป็นฝึกโจทย์ทุกโจทย์เนี่ยเก็บเอาประโยชน์ได้หมดเลยค่ะก็ขอบพระคุณครูก็ชี้แนะได้นะคะขอบพระคุณค่ะประมาณนี้ค่ะที่เล็มบอกว่าต้องรีบพูดเดี๋ยวเราจะไปเป็นจิตอาสาช่วยงานเขาแล้ว <laughs> ประมาณนี้ค่ะ
อนุโมทนาค่ะเชิญพี่โสภาค่ะ
ค่ะ ก็ขออนุโมทนากับน้องจิ๋วด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เป็นความดีของคุณแม่ ถ้าแม่ไม่ไม่เตรียมมาให้ก็ไม่ได้ไปถวายพระ ก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ ค่ะ เราเองไปตายเอาดาบหน้า ดีมากเลยค่ะ อันนี้ พี่ก็จะพยายามภาคเพียรใช้คำนี้อยู่ค่ะ เวลาไปไหนก็ยังจะยังจะเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ ยังจะเอ่อแอบตุนนั่นตุนนี่ไป แต่แต่จะพยายามลดตัวนี้อยู่เหมือนกันค่ะ ค่ะ ก็ยินดีด้วยค่ะน้องจิ๋ว
ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะแม่ในที่นี้คือพี่ตานะแม่ทั้ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะทราบค่ะ
<laughs> ก็เลยแบบว่าโอ้เราเห็นน้ำใจของแม่ดีมากๆเลยพ่อก็ขับมาส่งเมื่อวานก็เลยบอกว่าแม่ไม่ต้องห่วงนะถึงเขาจะไม่ให้ค้างก่อนพื้นที่หนึ่งวันอ่ะยังไงหนูหาทางได้หนูไปค้างข้างห้องน้ำก็ได้ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ
เชิญดรผุษดีค่ะอ่า ดรผุษดีจะนำการดำเนินการไปนะคะ ร่วมกับพี่โสภาค่ะเชิญค่ะพี่นิดหน่อยมีช่างต้องมาทำงานอยู่ที่บ้านจะฟังไปด้วยนะคะค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ ผุษดีเจริญวัยเจตค่ะ ชื่อทางธรรมมั่นนิ่งบุญนะคะ ตอนนี้ประจำอยู่ที่ชุมชนภูผาฟ้าน้ำค่ะ และวันนี้วันสงกรานต์นะคะ ด้านหลังภาพนะคะเพิ่งขึ้นเมื่อวานค่ะ ป้ายนาบุญวิถีธรรมนะคะ และในวันนี้นะคะ เช้าดีๆอย่างนี้ขอ เรามีตัวแทนของลูกศิษย์อาจารย์หมอเขียวค่ะ ได้กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวนะคะณทุ่งนาแปลงนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านได้เห็นนะคะ เอ ไปทางไหนล่ะ สักครู่นะคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเฉงพร้อมเดี๋ยวเฉงส่งให้นะคะ ตอนนี้เรากลับมาสู่กิจกรรมการส่งกันบ้านก่อนนะคะ อนุโมทนาบุญกับพี่จิ๋วด้วยนะคะ เป็นหนึ่งในตัวแทนของจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมค่ะ ไปสู้ในเรื่องของการศึกษาค่ะ นักรบการศึกษาค่ะ ท่านต่อไปนะคะอ๋อเรามีเด็กๆมาค่ะ ใช่ไหมคะพี่โส น้องยูนิหรือเปล่าคะเฉงอาจจะมาทีหลังค่ะ
ขออนุญาต